โอ้ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้า โอ้โห ครับ เบาๆ เบาๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นจากกระสังไปพลับพลาชัยครับ พิกัดตรงบ้านหลวงพ่อฤทธิ์ครับ ตอนนี้น้ำเอ่อท่วมถนนครับ เส้นทางเนี่ยตรงนี้ครับผม เส้นทางเข้าหมู่บ้านครับ ตอนนี้ปิดนะครับ โอ้โห ครับพี่น้องดูครับบรรยากาศครับผม อันนี้ไม่ใช่น้ำหนุนนะใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้โห ครับพี่น้อง สุดๆ ไปเลยครับผม เราขับรถจะไปที่บ้านกรวดครับ นะ เห็นแล้วขอจอดครับ ขออนุญาตจอด ถ่ายให้เพื่อนได้ชมครับ กับบรรยากาศครับ หมดกันครับแบบนี้ เนี่ยหลายๆ พื้นที่อาจจะน้ำท่วมครับ ตอนนี้โนรูยังไม่มาเลยครับเนาะ อันนี้แค่ร่องมรสุมครับ แค่ร่องมรสุมก็มีผลให้เนี่ยพื้นที่นาข้าวตรงนี้ครับ โอ้โห ครับพี่น้อง ทั้งสองข้างฝั่งทางเลยครับ เต็มไปด้วยน้ำครับ นี่ครับผม สงสารพี่น้องครับที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติครั้งนี้ครับผมเนาะ ภัยพิบัติครั้งนี้ครับถือว่ารุนแรงพอสมควร อันนี้เรายังไม่ได้รับน้ำฝนจากโนรูนะครับผม โนรูจะเข้าวันนี้เนาะ เข้าวันนี้วันที่ 28 ครับ อันนี้เพิ่งช่วงสายๆ ครับ โนรูยังไม่มาเลย มาแค่ตั้งเค้ามาเฉยๆ ครับผม แต่ว่าผลกระทบได้เกิดขึ้นแล้วครับผม ตรงนี้ครับเป็นถนนครับผม ถนนครับ เส้นที่จะเข้าหมู่บ้านครับผม ไม่รู้ว่าบ้านอะไรครับ ป้ายหายแล้ว ถนนที่จะเข้าหมู่บ้านครับ ตรงนี้น้ำท่วมขังหมดแล้วครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปได้แล้วครับพี่น้อง โอ้โหครับ โอ้โห สถานการณ์ครับเนี่ย อัปเดตให้ดูครับผม อยู่ที่อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตรงนี้ มวลน้ำมหาศาลครับ อย่างนี้ครับ นาข้าวไม่เหลือแน่นอนครับ รับรองครับผม นาข้าวไม่เหลือแน่นอน นาข้าวครับผม โดนแน่นอนครับผม โอ้โหครับ น่าสงสารพี่น้องครับผม โอ้ครับ นี่ครับ ไปเห็นบรรยากาศกันครับก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อครับ วันนี้เราจะไปที่อำเภอบ้านกรวดครับ ไปย้ายรถขุดรถแมคโครเราออกจากพื้นที่ครับ เป็นเขื่อนครับ เขื่อนโอบกครับผม โอ้โหครับพี่น้อง ไม่อยากจะบรรยายเลยครับเนาะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุครับผม ร่องมรสุมครับที่น้ำมาช่วงก่อนที่โนรูจะมาครับเนี่ย อันนี้แค่โนรูยังไม่มาครับ น้ำขนาดนี้แล้วพี่น้อง ถ้าโนรูมาถึงไม่ใช่มันจะโดนหนักกว่านี้เลยครับนะฮะ สถานการณ์น้ำครับ สถานการณ์น้ำที่ยังน่ากลัวครับเนี่ย พิกัดที่วัดหลวงพ่อฤทธิ์ครับเนาะ เส้นทางไปพลับพลาชัยครับ ตรงนี้ถือว่ามวลน้ำมหาศาลแล้ว พื้นที่ไร่นาตรงนี้หลายๆ ร้อยไร่ครับ ท่วมไปแล้วครับผมเนาะพี่น้อง ดูครับผม ขาวโพลนยิ่งกว่าน้ำทะเลครับนะ พวกเราจอดข้างทางครับ เห็นน้ำเยอะก็เลยอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกัน โอ้โหครับพี่น้อง เห็นใจและสงสารพี่น้องหลายๆ ท่านครับ พวกเราถือว่าน้ำท่วมร้านก็ยังจะลดได้ครับเนาะ ไม่เสียหายเท่าไหร่ครับ แต่นาข้าวครับ ถ้าอยู่อีกประมาณสักแค่อาทิตย์เดียวหรือ 2 อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆ ครับ ก็จบแล้วครับพี่น้อง หมดสิทธิ์ที่จะได้เกี่ยวครับผม เพราะว่าข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วเนาะ ตั้งเค้า ตั้งเค้า ตั้งท้องแล้วครับ ขออภัยครับ เสียงแหบครับวันนี้ <coughs> น่าจะไม่สบายครับผม โดนฝนบ่อยเหลือเกินเนาะ นี่ครับสถานการณ์ครับผม ที่ตำบลสูงเนินครับ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ พิกัดนี้ครับ กับน้ำท่วมขัง น้ำท่วม น้ำเอ่อขึ้นท่วมนาข้าวของพี่น้องพวกเราครับผม เนี่ย แล้วขึ้นสูงมากๆ ครับ อันนี้แค่เพิ่งเริ่มต้นครับผมเนาะ มวลน้ำยังไม่ได้มาเลยครับ พายุฝนยังมาไม่มาเลยเนี่ย นี่แค่ตกโปรยปรายครับ มีลมเล็กน้อยครับผม น่าจะหนักกว่านี้ครับพี่น้อง น่าจะหนักกว่านี้แน่นอนครับ เพราะว่าในข่าวครับบอกว่าโนรูนี่คือหนักมากครับเนาะ มีน้ำป่าไหลหลากแน่นอน พี่น้องที่ประสบภัยด้านในครับ น่าสงสารมากครับ บ้านหลังนี้ครับ จะท่วมหรือเปล่าครับผมเนี่ย จะอยู่เป็นเกาะเลยครับผม โอ้โห สัญจรออกมาไม่ได้ครับพี่น้อง อยู่ตรงกลางครับ เป็นเกาะครับผม สัญจรออกมาโดยการใช้เรือแน่นอนเนาะ เราต้องซื้อเรือแล้วครับพี่น้อง ซื้อเรือเพื่อไปช่วยพี่น้องแล้วครับวันนี้ฮะ โปรเจกต์ต่อไปจะไปหาซื้อเรือครับ สักลำหนึ่งครับ เพื่อที่จะไปช่วยน้ำท่วมครับเนาะ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้สั้นๆ แล้วกันเนาะ ให้กำลังใจทุกๆ คนครับที่ประสบภัยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม